ซ่อมรถอยู่จะไล่วิดีโอได้ไงล่ะ แบกเพากลางอยู่มึงจะให้กูรับได้ไงเพากลางตีหัวกูตายตายอะไรอย่างงี้ แค่นี้แหละจระบีเต็มตัวหมดแล้ว แค่นี้แหละ ไอ้นุ้ย ขันน็อตดิ วุ่นวายจริงเลย
พี่นุ้ยขันน็อตหน่อย
จะโทรอีกแล้วรำคาญอย่างนี้โอ้โหรถกระพังอยู่เครียดเลย น้องชงเหล้าให้พี่
นี่เป็นไง
พ่อบ้านใจกล้า
พ่อบ้านใจกล้าทำเป็นโมโหใส่เมียตอนนี้ยุ่งอยู่โทรมาตอนนี้จะให้วิดีโอคอลทำไมถึงทำตัวน่ารำคาญผัวกำลังอยู่ในภาวะตึงเครียดต้องซ่อมรถแล้วเผาหล่นใส่หัวหัวแตกตายเลยนะ
เดี๋ยวคุยโทรศัพท์กับเมียจริงๆใช่ไหม
คุยโทรศัพท์กับเมียพี่แกว่าแบบนี้แล้วหลังวางสายปุ๊บน้องชงเหล้าให้หน่อย เป็นไง
ผมชอบเพื่อนเขาอะ
นะ
ขันน็อตหน่อย
ขันเลย
มันเดินไปขันที่
แงดแงดแงดเลย
เข้าใจเลือกที่ขันน็อตเลย
แล้วน้องพิตตี้ก็ยิ้มอ่อนให้ก็คงไปแบบเอ็นดูความพ่อบ้านใจกล้าอะไรแบบนี้นะคะคือผู้ใช้ TikTok เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะก็ระบุข้อความอย่างที่เห็นแหละค่ะคุณผู้ชมเหล้าก็จะกินเมียก็จะคอมาแบบนี้ก็เลยต้องบอกเมียสักหน่อยซ่อมรถอยู่ แล้วหลังจากนั้นนะคะพอคลิปนี้เนี่ยคะพอโพสต์ไปคนเขาก็แซวแหมภาพที่อยู่ตรงหน้านะไหนบอกว่าซ่อมเพลาเหล้านี่เต็มโต๊ะเลยกับแกล้มอีกต่างหากแถมมีน้องพิตตี้สาวสวยอีกด้วยนะคะเจ้าของคลิปก็บอกแบบนี้ว่าก็ยังไงล่ะก็เหล้ามันจะกินนี่นาเมียก็คอมาก็ต้องให้รุ่นใหญ่อ่ะเขามีวิธีคุยกับเมียตอนกินเหล้า
ให้โชว์นิดนึง
ให้โชว์นิดนึงเราจะได้มีไอเดียไงเวลาเมียโทรมาตอนเรากินเหล้ากับเพื่อนเราจะต้องทำอย่างไร
ตอนนั้นรอดแต่ตอนนี้ตายไปหรือยังเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
มันลงโซเชียลไปแล้วเนี่ย
ตายหรือยังไม่รู้แต่เพื่อนเข้ามาตอบคอมเมนต์นะอ๋อตอนนี้อยู่โรงพยาบาล เจ้าของคลิปเขาไปโพสต์แอป TikTok แล้วก็โชว์อีกหนึ่งลีลาเป็นลีลาโชว์แซวสาวค่ะนี่ก็แซวสาวใช้ในคลิปนี่แหละค่ะ แซวกันอย่างนี้เขาระบุแบบนี้พี่เนี่ยเป็น MVP ของผัวใจกล้าใน TikTok ไปแล้ว MVP หมายถึงอะไรรู้ป่ะสาววัยรุ่นตัวจี๊ดสุดอะ แรงสุดอะฟังหน่อยค่ะ
น้อง ขอโทษนะตูดมึงไปโกรธใครมาในงอนแล้วเกิน
แซวเมียพี่ขี้งอนตะตูดน้องทำไมงอนเหลือเกินแต่นี่เขาเล่นกันนะเขาเล่นกันเขาก็แบบทำคอนเทนต์กันอะไรแบบนี้หลายคนก็เป็นห่วงอะค่ะคุณผู้ชมคะหลายคนก็ชื่นชมบอกว่าสุดยอดเลยพี่นี่สุดยอดเมียพี่เห็นคลิปยังอะไรแบบนี้นะคะและหลายคนก็เป็นห่วงว่าถ้าหากว่าเมียพี่เห็นคลิปเนี่ยตอนนี้พี่จะเป็นยังไงบ้างเพื่อนก็เข้ามาตอบว่าอ๋อตอนนี้เพื่อนพี่ให้น้ำเกลืออยู่โรงพยาบาลแล้วเลือดอะคือแดงเลยนะ
จระบีแดง
จระบีแดงแป๊ดเลยจระบีปกติสีอะไรสีดำแต่พี่นี่จระบีสีแดง
เลือดตัวเอง
เลือดตัวเอง
แต่ผมเกรงว่างานนี้ไม่ได้พี่เขาคนเดียวหรอกครับ
นะยังไง
ตายหมู่ฮะ
เพื่อนก็ตาย
เพื่อนก็หนีเมียมาเที่ยวกันหมดแล้วครับ
ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ค่ะ